พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้า ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อละ ก็เลยพามาชมบรรยากาศพี่น้อง บ่มีหยังดอก ขึ้นฮอดซื่อๆ <laughs> พามาชมบรรยากาศ มื้อๆ กับเข้าแต่สวนเนาะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิป บ่ค่อยได้มีเวลาคุยกับหมู่ กำลังลงแปลงผักใหม่ อันเก่าก็ขายเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลงใหม่เรื่อย ถอนออกไปแล้วก็ลงใหม่ ถอนออกไปแล้วก็ลงใหม่จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง อยู่เรื่อยๆ คิดฮอดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากเว้าอยากคุยนำ ก็เลย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฝั่งลงใหม่ ก็เลยอยากเว้าอยากคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เลยมาถ่ายผัก ก็มื้อๆ ก็อยู่กับสวนผัก ก็อยู่จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ตื่นเช้าก็แต่เดิกก็มาเลย ตื่นขึ้นก็มาโลด ก็เลยอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมนำ อันนี้ก็เป็นแปลงผักชีลงใหม่ แล้วก็สิเป็นผักกาดหน่อย กวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้ง แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าๆ พี่น้อง กำลังหว่านลงใหม่ เบี้ยผักกาด นี่ผักกาด นี่ก็จะเป็นผักบุ้ง อยากเว้าอยากคุยกับหมู่ พี่เมียบ่ได้ลงหลายมื้อละ คิดฮอดกันละว่าปาน อันนี้เป็นผักชี กำลังลงใหม่จ้ะพี่น้อง เขาก็ถอนขึ้นหมด ยังบ่มาเกิดนำ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่าย กำลังขึ้น กำลัง นี่พี่น้อง เขาซูมแบบใดละกล้อง จุ๊บ อ๋อ จุ๊บ แล้วก็ นี่เป็น ซูมกล้อง กำลังหัดซูม ซูมบ่เป็น อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวกำลังงาม ผักชีลาว อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้ง ลงรอบสอง รอบสาม รอบสี่ ก็ลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง กำลังลงใหม่ ผักปลอดสาร ทั้งกินทั้งขาย กระบงกำลังลง นี่ ผักปลอดสารเคมี งามบ่พี่น้อง ผักกวางตุ้ง กวางตุ้ง กวางตุ้ง ปลอดสารเคมี ปลูกไว้ถ้าขาย ทั้งกินทั้งขายจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวกำลังสวย พาเพื่อนๆ มารับชม ปลูกผัก โอ้ย แดดล่ะ กำลังแดด กำลังออก ตื่นขึ้นมาตี 5 พี่น้อง ตี 5 กว่าๆ นี่ผักชีจีน กำลังหว่านซ้อนกันขึ้นมาพี่น้อง นี่เป็นแปลงผักชีจีน หว่านซ้อนกันไว้เรื่อยๆ หว่านแบบควบแน่นพี่น้อง ควบแน่นแบบง่ายๆ หว่านจากๆ ลงเลย หว่านแบบบ่มีพิธีรีตอง ก็เกิดดีจนว่าติละพี่น้อง จะถอนแสงแดด ผักชีจีน ชีจีน ผักชีลาว นี่ก็ อันนี้อะไรเนาะ ปลูกแล้วก็ลืม ปลูกหลายโพดลืม ตัวนี้คือสิแม่นผักกาดหรือกวางตุ้งก็บ่รู้เด้อบาดนี้ คือสิแม่นกวางตุ้ง ปลูกแล้วก็ลืมพี่น้อง ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองแล้วก็ขายด้วยเด้อพี่น้องจ้า จั่งซี้ละป้าควร ก็อยู่แต่ในสวนเนาะพี่น้อง มื้อๆ ก็อยู่แต่ในสวน ตื่นเช้ามาก็แม่นมาโลด พาพี่น้องมาเบิ่งผัก คึดฮอดพี่คึดฮอดน้อง บ่มีแนวเว้าแนวคุย ก็พามาหม่องนี้ล่ะ หม่องเจ้าของเฮ็ดนี่ล่ะ <laughs> อุ้ย แดด แดดกำลังมาพี่น้อง แดดกำลังส่อง บ่งาม แดดกำลังส่อง แดดกำลังส่อง แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า ผักกะแยงนั้นนี่เอาไว้เป็นพันธุ์พี่น้อง ถ้าเฮาเอาไว้เป็นพันธุ์ เฮาต้องปล่อยให้มันต้นแก่ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย เฮาจั่งสิขยายได้ เอาไว้ขยาย ปลูกต่อพันธุ์สิเบิด สิสูญ <laughs> ก็เลยเอาจ่งไว้เป็นพันธุ์ คันเฮาสิจ่งไว้เป็นพันธุ์ เฮาอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย มันจั่งค่อยสิแข็งแรง จ่งหนานนี้ไว้ ถ้าใส่ บ่ทันใส่ปุ๋ย เอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์ต่อๆ ไปเนาะค่ะพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยง อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู่ กำลังลงใหม่พี่น้อง ผักอีตู่ อันนี้ก็จะเป็นหอมปี แดดส่อง แปลงหอมปี เพิ่งมาถอนไปขายพี่น้อง ว่างๆ นี่ก็คือถอนออก ย้อนไปขาย ไปเรื่อยๆ คันดอกมันออกก็หมั่นตัดออกพี่น้อง มันจั่งค่อยสิขยายต้น คันเฮาจ่งดอกไว้นี่ เขาสิบ่ขยาย ค่อยขยาย เขาสิบ่ค่อยแผ่ ภาษาลาวเฮาว่าแผ่เนาะ คันเฮาจ่งดอกเขาไว้จั่งซี้ มันสิบ่ขยาย มันสิบ่แผ่ กลไปขายเรื่อย แต่ถ้าเฮาอยากให้มันสูงก็คือเฮาต้องเอาผ้าสแลมมามุงแล้วก็ล้อมไว้นี่สูง ตัวนี้ป้าควรรื้อออก กำลังขยับขยายหม่องก็เลยรื้อ รื้อออกยังบ่ทันได้เอามานุ่งให้เขา เขาต้องห่มผ้าให้เขาเด้พี่น้อง เขาจั่งค่อยสิสูง บ่งามปานใดเนาะพี่น้อง ถ่ายมันแดด แดดกำลังเริ่มออก ปกติก็งามอยู่เด้ หอมเปรย์ หอมเปรย์ผักชีเลื่อยเนาะพี่น้อง เขาเอิ้น ทางบ้านพุ้นเขาเอิ้นคือบ้านป้าควรบ่ เอิ้นหอมเปรย์ หอมเปรย์ หอมแดงเฮานี่แหละ ยาวอยู่เด้ ใบยาว ขยายไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ถอนไปขายนำ ถอนไปขายเรื่อย ปลูกไว้หลายเติบอยู่ ก็พอได้ใช้ได้กินกับพืชผักเนาะพี่น้อง ปลูกไว้กินนำขายนำ เศรษฐกิจพอเพียง ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่ ปลูกเรื่อยขายเรื่อย ปลูกเรื่อยขายเรื่อย ปลูกไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆ มีความสุขกับการทำเกษตร พาพี่น้องเพื่อนๆ มารับชมผัก บ่มีแนวเว้าแนวคุยกับพี่น้อง เลยถ่ายของให้เบิ่ง <laughs> กำลังขยับขยายก็บ่ทันปานใดดอกพี่น้อง ปีนี้ก็เพิ่งออกมา เพิ่งออกมาเริ่มปลูกของได้เดือนกว่าๆ โอ้ แดดเนาะ บ่งาม ถ่ายบ่งาม ถ่ายยามแดดซะแล้ว พี่น้องเคยกินบ่ผักแมงอันนี้ แจ่วลาบแซ่บเด้พี่น้อง เขาเอิ้นผักหยังน้อ ผัดลืมชื่อเด้อบัดนี้เด้อ คันสิเว้าให้ฟังผัดลืมชื่อ เขาเอิ้นผักอิหยังเนาะ ปกติเขาปลูกในน้ำชื้นแฉะพี่น้อง แต่ต้นนี้ป้าควรยังบ่ทันได้เอาขยายไป เพราะว่ายังบ่ทันมีเวลา มันยังโขกยังโนนอยู่นี่ มันสิงามกว่านี้ เขาเอิ้นผักอีหยังดอก ป้าควรลืม ผักแพวแล้วก็ผักอีหยังชื่อหนึ่ง ตัวนี้เป็นผักแพว ตัวนี้จั่งสิแม่นผักแพว ผักแพรวน้ำโขกเลยนี่มันยังบ่ทันได้มีน้ำ ก็สิขยับขยาย ยังบ่ทันได้อันนี้พี่น้องกำลัง อย่างในเวลาอยู่ เขาเรียกผักอะไรเนาะป้าควรก็ลืมเนี่ยพี่น้องหูบ่ แก้วก้อยกุ้งแก้วลาบ แซ่บ คันหูจักซื้อกับเมียนมาไต่คลิปให้ป้าควร นี่เด้อป้าควรก็ลืม ชื่อพี่น้อง แต่ว่าขายดีอยู่เด้ ชื่ออะไรเนาะลืมชื่อลืม ซื้อลืมพี่น้อง ลำต้นใหญ่ๆอวบๆแก้วนี่แซ่บสุดยอดเลยนี่ ตอนนี้มองงามมันได้แดดขึ้นพี่น้องแดด